สวัสดีครับวันนี้เรามาทำเมนูยำรวมมิตรกันครับ สูตรนี้แซ่บแน่นอนครับผม เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะครับ มีฮอทดอกแดง หมูยอ ลูกชิ้นหมู วุ้นเส้น น้ำกระเทียมดอง มาดูวิธีทำกันนะครับอย่างแรกตั้งกระทะเทน้ำเปล่าลงไปได้เลยนะครับ ตามมาด้วยเอาลูกชิ้นมาผ่าครึ่งนะครับใส่ลงหม้อได้เลยนะครับ ต้มให้สุกๆก่อนนะครับ ตามมาด้วยหมูยอ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับผมแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ ตามมาด้วยฮอทดอกแดงนะครับ ฮอทดอกแดงก็ผ่าครึ่งเหมือนกันนะครับผ่าแดะครึ่งปุ๊บแล้วก็ใส่ต้มได้เลย ทุกอย่างต้องทำให้สุกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยและสะอาดนะครับ ในระหว่างที่รอสุกนะครับก็เอาวุ้นเส้นมาแช่น้ำได้เลยนะครับ เมื่อสุกแล้วเราเดี๋ยวมาตักใส่จานไว้นะครับ เอามาพักไว้ก่อนนะครับให้มันหายร้อนก่อนนะครับ ตามมาด้วยหอมหัวใหญ่นะครับหั่นหอมหัวใหญ่เป็นชิ้นบางๆเลย ตามมาด้วยมะเขือเทศ หั่นเป็นชิ้นบางๆเลยนะครับผม ตามมาด้วยหั่นพริกแดงจินดานะครับใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ตามมาด้วยใบตั้งโอนะครับเพิ่มความหอมของยำ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผมพริกขี้หนูใส่หลายแซ่บหลายครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆได้นะครับ ตามมาด้วยหั่นมะนาวนะครับผม ตามมาด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับผมใส่น้ำกระเทียมดองลงไปได้เลยตามมาด้วยน้ำตาลนะครับ ตามมาด้วยผงชูรส ตามด้วยน้ำปลานะครับบีบมะนาวลงไปต่อได้เลย ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆได้นะครับมะนาว แล้วเราก็มาคนน้ำยำให้เข้าๆกันนะครับ น่าทานเลยครับผม ตามมาด้วยหั่นกระเทียมดองนะครับผม เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก ตามด้วยหั่นวุ้นเส้นนะครับเอาวุ้นเส้นมาหั่นครึ่งนะครับผม ตั้งกระทะเอาวุ้นเส้นไปลวกก่อนนะครับผม ลวกให้พอประมาณ ลวกเสร็จแล้วมาตักใส่จานได้นะครับ ตามมาด้วยรวมยำได้เลยครับผม คนๆให้เข้าๆกันนะครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองเพิ่มเข้าไปอีกครับผม ตามด้วยวุ้นเส้น เป็นไงบ้างครับผม น่ารับประทานไหมครับ ยำเสร็จแล้วเรามาตักใส่จานได้เลยครับ พร้อมรับประทาน น่าทานมากๆเลยครับผม อี้ก่า ลำแต้ๆ ตามใจปาก อาหารแซ่บๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย